มาจับนกหรือมาทำอะไรหึมาจับนกหรือมานอนกุ้งกิ้งเนี่ย จะจับได้ไหมอ่ะหึหมดจุนบุญช่วยบุญช่วยก็มาเหรอฮะสามตัวเลย กี้อย่าทำบุญช่วย กี้นี่เอาแล้วเอาแล้ว จุดๆไปไหน เอาเด็บค่ะ จะไปจับนกกับเขาเปล่าหืมคุณไปจับนกกับเขาหรือหมูจุนรถมารถมา ลงมาทำอะไรหึวิ่งเล่น จับนก สามตัวเลย จับได้ไหมอะจับได้ไหมอะออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟมาทำอะไรครับ มาเล่นอะไรกันครับ